คุณจงระวังคนที่พูดจาไพเราะ พูดจาหวานหวาน อ่า มันจะแยกเป็นได้แบบนี้ค่ะ คนที่ เหมือนจะดีกับคุณน่ะ แต่ไม่ได้ประสงค์ดีกับคุณน่ะ จะเป็นประเภทที่พูดจาหวานมาก สนับสนุนคุณทุกเรื่อง ต่อให้เรื่องนั้นนะ มันจะเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรม เรื่องนั้นมันจะไม่ดีต่อชีวิตคุณ เขาก็จะส่งเสริมว่าเฮ้ยดี ทำเลย ยอดเยี่ยมสุดยอดมาก ทั้งที่ผลลัพธ์ออกมานะ ในอนาคตคือมันไม่ดีต่อชีวิตคุณเลย แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณชอบกับคำชมเหล่านี้ แต่อีกเพื่อนประเภทหนึ่งนะคะ คือกล้าเตือนคุณ ถึงแม้รู้ว่าบางครั้งคุณจะโกรธ คุณจะไม่พอใจ แต่เขากล้าที่จะบอกความจริงกับคุณไปตรงๆว่า เฮ้ย อย่างนี้มันไม่ถูกนะ ต้องปรับแบบนี้นะ คนที่กล้าเตือนคุณเนี่ยค่ะ คือคนที่หวังดีกับคุณ แล้วคุณควรรักษาไว้ เพราะว่าไม่มีใครจะมากล้าบอกคุณตรงๆ ถ้าเขาไม่หวังดีกับคุณ โค้ชชะเอมเป็นกำลังใจให้นะคะ